โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ก็อยู่กับช่องวินชลสิทธิ์ Official Channel นะครับผมเออวันนี้ครับผมวันนี้นะครับมากับคลิปนอกจอกันอีกแล้วนะครับผมวันนี้ผมจะพามาดู เกษตรกรรมหรือว่า สวนผักที่ผมทำขึ้นมาเองนะครับผมนะซึ่งผมทำขึ้นมาเพื่อถ่ายคลิปหรือเปล่าทุกคนก็จะทำอย่างนี้ผมไม่ได้ทำมาเพื่อถ่ายคลิปนะครับผมทำมาเพื่อใช้ประโยชน์ในครอบครัวนะครับใช้ประโยชน์ในครัวเรือนนะครับผมเนาะโอเคนะครับผมมันจะมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันนะครับผมก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็ฝากสั่งซื้อเสื้อวินชลสิทธิ์ Official ด้วยนะครับผมเนาะรูปร่างก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผม อ่านะครับผมตัวนี้ในราคาหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับผมสามารถสั่งได้เป็น pre-order นะครับผมโอเคผมก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับผมโอเคก่อนที่เราไปชมคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมโอเคเราไปชมบรรยากาศกันเลยนะครับช่วงเช้าๆนะครับว่ามันเป็นยังไงจะสวยแค่ไหนไปชมกันไป โอเคนะครับตัดมานะครับผมอันนี้ก็เป็นสวนเพาะพันธุ์ของผมนะครับผมเนาะอันนี้เป็นหลากหลายต้นนะครับหรือว่าหลากหลายชนิดนะครับที่ผมนำมาอนุบาลไว้นะครับผมซึ่ง ก็อย่างเช่นต้นนี้นะครับผมต้นนี้เลยนะครับผมเห็นไหมเออนะครับ ต้นนี้นะครับเป็นต้นอะโวคาโดนะครับผมต้นนี้คืออันนี้คือไม่ได้ซื้อนะอันนี้คือ อนุบาลแล้วก็เพาะเองนะครับผมก็ตอนนี้ก็ได้ประมาณหนึ่งเดือนแล้วนะครับดูดิ นะครับหนึ่งเดือนแล้วอันนี้ก็จะเอาไปลงสู่ดินแล้วนะครับผม ถัดมาครับก็จะเป็นต้นนี้นะครับผมต้นนี้คือต้นอะไรครับผมอันนี้คือต้นดาวเรืองฝรั่งเศสนะครับตอนนี้กำลังออกดอกเลยนะครับนี่เลย ดอกก็จะดอกเขาก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้นะครับผม อ่าเดี๋ยวเราก็โฟกัสนิดนึง นะครับดอกก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผม ต่อไปนะครับก็จะเป็นนี่ครับผม อันนี้เขาเรียกว่าดอกอะไรผมไม่รู้นะครับก็คือผมก็ไม่รู้เรื่องนี้เท่าไหร่นะครับอันนี้คือผมอ่า ได้ได้มาแบบฟุกๆนะครับผมนะครับก็คือได้มาจากอ่าเพื่อนบ้านนะครับผม แล้วก็ต้นนี้ก็เป็นต้นไม้อีกหนึ่งชนิดนะครับก็คือต้นอะไรไม่รู้นะอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับอันนี้ก็เป็นต้น หอมนะครับผม ต้นหอมแดงนะครับผมนะครับผมนี่ครับและเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผม โอเคนะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นต้นนี้ครับผม อ่าเป็นต้น อ่า สะระแหน่นะครับผมภาษาไทยผมไม่รู้ว่ามันเรียกว่าอะไรนะครับผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมโอเคเรามาดูที่ถัดไปเลยครับผม อ่าถัดมานะครับในสวนผักของผมนะครับผมสวนของผมก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้นะครับผมอ่าเป็นลองมาแบบนี้นะครับผมอันนี้ก็ เป็นต้นหอมแดงนะครับผมต้นหอมแดงนะครับนี่ครับ กำลังสวยงามเลยนะครับผม ถัดไปตรงนู้นนะครับผมตรงนู้น นะครับตรงนู้นก็เป็น ผักกาดหอมนะครับผมอันนี้อ่านะครับผมเนาะรสชาติมันก็จะแบบเหมือนรสชาติกินวาซาบิทุกคนเออลักษณะแบบนั้นนะครับผมถัดมาก็จะเป็นตัวนี้นะครับผม ตัวนี้แถวบ้านเขาแถวแรกแถวแถวบ้านผมเรียกว่าผักแป้นนะครับผมเอาไว้กินกับพวกผักอ่าผัดผัดหมี่นะครับผมผัดไทยอะไรต่างๆนะครับผมเนาะ นะฮะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับโอเคไปดูที่ถัดไปครับผม อ่านะครับต้นถัดมาก็จะเป็นต้นดาวเรืองนะครับอันนี้เป็นอันนี้ไม่ใช่ดาวเรืองฝรั่งเศสนะครับอันนี้เป็นดาวเรืองพันธุ์ไทยนะครับผม ก็จะขึ้นเป็นดอกลักษณะแบบช่อใหญ่ๆเต็มๆนะครับผมกว่าช่อฝรั่งเศสนิดนึงก็ค่อนข้างที่จะสวยงามกว่าฝรั่งเศสนิดนึงนะครับผมนี่ฮะก็จะก็จะเป็น ปลูกไว้สองต้นหน้าบริเวณสวนผักของผมนะครับผม อ่านะครับผมถัดมานะครับก็จะเป็นบ่อปลานะครับผมอันนี้คือผมจะ เลี้ยงเป็นปลาหมอนะครับนะครับผมปลาหมอนะครับจำนวนทั้งหมดก็ตอนนี้ก็เกือบห้าร้อยกว่าตัวนะครับอยู่ในนี้นะครับผม ตอนนี้ก็จะเป็น เอาจอกนะครับผมเอาจอกมาเพื่อเป็นที่อยู่อาศัยของ ปลาหมอนะครับผมตอนนี้ก็เลี้ยงด้วยอาหารปลาดุกนะครับผมส่วนพันธุ์นี้จะสวยงามเลยนะครับผมโอเคไปดูที่ถัดไปเลยนะครับผมว่าจะเป็นในลักษณะแบบไหนนะครับ โอเคนะครับถัดมาก็จะเป็น อ่าสวนนะครับผมอันนี้คือมันเป็นพื้นที่โล่งนะครับเป็นที่โล่งแบบในลักษณะแบบนี้นะครับผม แบบนี้นะครับผมก็เอามาปลูกเป็นฟักทองนะครับ นี่ฟักทองก็เยอะอยู่เหมือนกันนะครับผมตอนนี้กำลังสวยงามเลยนะครับผม นี่นะฮะกำลังสวยงามเลยนะครับ ดูสวยงามมากเลยนะครับผมนะอันนี้ก็ปลูกเกือบ ยี่สิบกว่าต้นนะครับผมตอนนี้ก็กำลังจะเป็นดอกแล้วนะครับนี่ครับลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม นี่นะฮะโอเคนะครับผมโอเคถัดไปนะครับก็ข้างกับนี้ก็จะเป็นต้น แตงกวานะครับผม อ่าแตงกวานะครับตอนนี้ก็ปลูกไว้เยอะอยู่เหมือนกันนะครับผมตรงนู้นตรงนู้นก็ใช่นะตรงนู้นก็ใช่ตรงนู้นตรงนู้นก็ใช่นะครับผม ตรงนี้ก็ใช่นะครับทุกคนเออนะครับผม อ่ะเดินถัดไปครับ ถัดมาก็จะเป็น ต้นกล้วยนะครับผมอันนี้เป็นกล้วยน้ำว้านะครับผม เออกล้วยน้ำว้าก็เกือบห้าสิบกว่าต้นนะครับในนี้นะครับผม เนาะเยอะมากเลยนะครับผมเนาะ โอเคนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันนะครับอีกสักหนึ่งที่นะครับผมเดี๋ยวผมพาไปดูว่ามันเป็นอะไรนะครับ อ่าตรงนี้นะครับก็จะเป็นต้นถั่ว ลิสง นะครับผมหรือว่าเป็นต้นถั่วแฮนะครับผมหรือว่าถั่วลันเตาของภาคอีสานนะครับก็จะเป็น ลำต้นของมันก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวผมให้ดูนะ นี่นะครับลำต้นของมันก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้นะครับผม เดี๋ยวผมซูมให้ดูนะ นี่นะฮะลำต้นมันก็จะเป็นในในลักษณะแบบนี้นะครับต้นถั่วแฮเอง นะครับของภาคของภาคอีสานนะครับตอนนี้กำลังเป็นดอกเลยนะครับผมนี่ครับดอกมันก็เป็นลักษณะแบบนี้นะครับผม สวยงามมากนะครับโอเคนะครับผมก็มีเท่านี้นะครับผมสำหรับสวนของผมณตอนนี้นะครับผมเนาะ โอเคเดี๋ยวผมจะถ่าย insert เป็นภาพสวยๆไปฝากแล้วกันนะครับทุกคนโอเคไปชม insert กันเลยไป โอเคนะครับไว้ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรานะครับผม นะฮะโอเคนะครับใครชอบคลิปแบบนี้นะครับนะครับใครชอบคลิปแนวสวนเกษตรนะครับผมหรือว่าคลิปนอกจอนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์แล้วก็กดไลค์กันเข้ามาแต่ผมจะเข้าไปตอบทุกคอมเมนต์นะครับผมว่า เกษตรของผมเนี่ยนะครับควรจะปลูกอะไรเพิ่มเติมอีกนะครับผมใครที่อยากแนะนำผมก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้มาได้นะครับเดี๋ยวผมจะเข้าไปตอบทุกคอมเมนต์เลยนะครับก็ก่อนจะไปจบคลิปนี้นะครับก็ฝากเสื้อนะครับผมเสื้อวินชลสิทธิ์ Official นะครับผมเสื้อดีมีคุณภาพนะครับผมนะครับในราคาหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับผมตอนนี้เปิดรับ pre-order แล้วนะครับผมเปิดรับ pre-order แล้วนะฮะตั้งแต่วันนี้นะครับจนถึงหนึ่งมกรานี้นะครับในราคาหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับผมตอนนี้ส่งฟรีทั่วประเทศนะครับผมอันนี้เป็นด้านหน้านะครับด้านหน้าก็จะเขียนแบบนี้นะครับเป็นวินชลสิทธิ์ Official นะครับแล้วหลังก็ ลักษณะแบบนี้นะครับผมก็เขียนเป็นวินชลสิทธิ์ Official เหมือนกันนะครับโอเคนะครับผมคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับกดกระดิ่งด้วยนะครับผมโอเคสวัสดีขอสวัสดีครับ